Hey Hey เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อน
ภายหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรี ก็ได้ทำกิจกรรมส่งเสริมและฟื้นฟูการท่องเที่ยว ในพื้นที่รับผิดชอบคือจังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรีค่ะ ในช่วงนี้เองเนี่ยเราได้ร่วมกับบริษัทนำเที่ยวได้นำเสนอขายโปรแกรมท่องเที่ยวชุมชน วัฒนธรรมริมน้ำของภาคกลางมอลเลกาซี่นะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในธีม เดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศของคนไทย คิดแล้วไปให้ถึงค่ะ มาให้ถึงนครปฐมมาให้ถึงราชบุรี ในวันนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวและสื่อมวลชนเดินทางจากกรุงเทพนะคะจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนด้วยกันค่ะ มาที่งานอควาเรียมก็คืองาน Aqua Illumination ในกิจกรรมของงานอควาเรียมนั้นก็จะมีในเรื่องของการจัดบรรยากาศที่เป็นแบบลักษณะของนวัตกรรมสมัยใหม่ประกอบกับแสงเสียงที่ เรียกได้ว่าอลังการและก็ประทับใจนะคะ โดยผู้ออกแบบเนี่ยค่ะเป็นศิลปินในเรื่องของการจัดวางดอกไม้ ซึ่งได้รับ ความเชื่อมั่นและมีชื่อเสียงในระดับสากลเลยนะคะ ก็มีปลาจำนวนมากค่ะร่วมหมื่นตัวด้วยกันนะคะ ที่เอามาจัดแสดง
ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอ
จากงาน Aqua Illumination นะคะ คณะก็เดินทางไปที่ตลาดร่มสักค่ะ อยู่ในวัดหุบกระทิง อำเภอบ้านโป่งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไปชมวิถีชีวิตวัฒนธรรมและทานอาหารของกลุ่มชุมชนชาวไทยทรงดำที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยดำ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วมาปิดท้ายกันเลยนะคะ กับชุมชนเมืองเก่าตลาดลอสอหนึ่งสองสองค่ะ ซึ่งเป็นตลาดที่อยู่ริมน้ำนะคะ เป็นวิถีชีวิตแบบชาวบ้านสมัยก่อนเลยจริงๆค่ะในช่วงของ Green Season นี้นะคะ ทางสำนักงานเองเนี่ยก็มีกิจกรรมโปรโมชั่นอยู่หลายตัวด้วยกันค่ะ อย่างเช่น สนุกยกทัวร์ครัวราชบุรีในโครงการกำเนิดศิลป์ถิ่นราชบุรีค่ะ จะมีโปรโมชั่นของผู้ประกอบการท่องเที่ยว สายที่พักอาหารรวมประมาณสัก หกสิบ รายการด้วยกันนะคะ ที่เข้าร่วมก็จะเป็นเรื่องของการลดแลกแจกแถม ในขณะเดียวกันถ้ากลุ่มครอบครัวมาเที่ยวเมืองราชบุรีแล้ว สองวันหนึ่งคืน ไปทำกิจกรรมในโรงโอ่งนะคะ เรื่องของการปั้นการวาดซึ่งเป็นศิลปะพื้นฐานวิถีชีวิตของชาวราชบุรีแต่ดั้งเดิมเนี่ยค่ะ แล้วก็พักค้างหนึ่งคืนนะคะ ถ่ายภาพและติดแฮชแท็กมาที่กำเนิดศิลป์ถิ่นราชบุรี สนุกยกครัวทัวร์ราชบุรีค่ะ ก็จะได้รับน้อง น้องโอ่งมังกรซึ่งเป็นตุ๊กตาหมอนผ้าห่มทำขึ้นเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็ยังไงก็ตามอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวราชบุรีกับนครปฐมกันค่ะ บางทีแล้วแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เราคิดว่าไม่มีอะไรนะคะ แต่ถ้าเรามองลงไปลึกๆแล้วนะคะยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ททท.สำนักงานราชบุรีนะคะ แฟนเพจ Facebook ททท.ราชบุรีค่ะ
คิดถึงเมืองไทยอ่ะโอ้อยากออกไปเที่ยวกับเขาบ้างอ่ะ เฮ้ยเบื่อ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 เก็บกระเป๋าเลยดีกว่าเนี่ย ไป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 แล้วเนี่ย
อย่าปล่อยให้ความคิดถึงเป็นแค่ความรู้สึก
คิดถึงเมืองไทย คิดแล้วไปให้ถึง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย